เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมสแกนจ่ายนะครับ
ได้ครับ เออไม่ต้องครับเดี๋ยวผมเก็บมาให้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่มันเมียผมนี่ คุณมาถ่ายรูปกับเมียผมได้ไงครับ
นี่คุณพูดบ้าอะไรอ่ะ นี่มันเมียผม
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับก็ผมบอกคุณอยู่นี่ไงว่าเขาคือเมียของผมครับ
งั้นคุณก็ดูซะให้เต็มตา ผมว่าคุณเองมากกว่าที่เข้าใจผิดอ่ะ
นี่คุณจะหาว่าผมจำเมียตัวเองไม่ได้เหรอครับผมกับเมียผมเนี่ยเราอยู่กินกันมาเป็นสิบสิบปี ทำไมผมจำไม่ได้ คุณเป็นชู้กับเมียผมใช่ไหม
นี่คุณหาว่าผมเป็นชู้งั้นเหรอ ผมว่าคุณเองมากกว่าที่เป็นชู้กับเมียผมอ่ะ
ชู้บ้าชู้บออะไรกัน ผมนี่แหละผัวตัวจริงของเขา ถ้าคุณไม่เชื่อนะ อ่ะดูซะ พูดไปก็จะหาว่าโกหก ทีนี้คุณเชื่อหรือยังครับว่าเขาคือเมียของผม
ได้ งั้นเรามาคอยดูกัน ว่าใครแน่ที่เป็นชู้
มาอยู่นี่ได้ไงวะ
กลับมาแล้วครับที่รัก
กลับมาแล้วค่ะที่รัก
แล้ว คุณซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอะ
เปล่านี่คะ ฉันเมื่อยหลังอะค่ะฉันนวดหลังอยู่
ให้ผมช่วยนวดไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลัวคุณจะเหนื่อยนะคะฉันทำเองได้ค่ะ เดี๋ยวฉันมานะคะ
ที่รัก นี่คุณเพิ่งกลับมาเองอ่ะคุณจะออกไปอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะพอดีฉันลืมของไว้ที่ออฟฟิศนะคะ ฉันต้องรีบไปเอาฉันกลัวมันจะหายเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะที่รัก
ครับครับ
เมื่อยจังเว้ย ม่อน นี่คุณอยู่ไหนอะ ลงมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ ว่าไงครับ วันนี้คุณไม่ทำงานเหรอ ผมคิดว่าคุณจะทำงานซะอีกอะวันนี้
นี่พวกคุณเล่นอะไรกัน ลูกบ้านี่มันอะไรกัน
อะไรเนี่ย คุณพูดถึงเรื่องอะไรอะผมไม่เข้าใจ รูปนี้ก็เป็นรูปที่เราถ่ายด้วยกันไงครับคุณจำไม่ได้เหรอ
ใช่ มันเป็นรูปที่เราถ่ายด้วยกัน แต่ฉันเห็นมันอยู่ที่ ช่างมันเถอะ ฉันไปทำงานก่อนนะ
ครับ ขับรถดีนะครับ
พี่ม่อน พี่ม่อน
นี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณเข้ามาอยู่ในบ้านผมได้ยังไงอะ
เดี๋ยวนะ ที่พูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย และอีนี่เป็นใคร
คุณนั่นแหละเป็นใคร คุณเข้ามาอยู่ในบ้านของฉันได้ยังไงอะ
นี่ แกพูดเพ้อเจ้ออะไรของแก นี่บ้านฉันอยาก
พี่มอน นี่มันหมายความว่ายังไงอะ อีนี่มันเข้ามาอยู่ในบ้านของเราได้ยังไง พี่นอกจากฉันแต่เมื่อไหร่อะฮะ
ดาว มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ พี่ไม่รู้จักเขาเลยอะ เขาเป็นใครก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็บุกเข้ามาบ้านเราอย่างเงี้ย พี่ว่าดาวแจ้งตำรวจดีกว่า นะ
นี่พี่เล่นบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ตลกด้วยนะ มาคุยกับฉันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวคุณ นี่คุณเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้จักคุณ ผมไม่เคยเจอคุณด้วยซ้ำ เนี่ยภรรยาของผม เราแต่งงานกันมา5 ปีแล้ว นี่คุณจะทำให้ครอบครัวผมแตกแยกไงฮะ
เดี๋ยวนะ อีเนี่ยนะ ภรรยาพี่ ฉันต่างหากภรรยาของพี่
ได้ยินฉันหรือยัง ได้ยินฉันแล้วก็ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาล่าตัวแกออกไปอะฮะ ออกไปสิ
เล่นบ้าอะไรกันเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย มัน เปิดประตูให้ฉันก่อน มันเปิดประตูให้ฉันหน่อย
นี่คุณมาหาใครเนี่ย
เฮ้ย แกมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้เนี่ย
ก็ที่นี่มันบ้านฉัน คุณแหละมาทำอะไรที่นี่
จะเป็นบ้านแกได้ยังไง นี่มันบ้านผัวฉัน
ใครมาครับที่รัก
คนบ้านะคะ
แกว่าใครบ้ายะ
คุณเป็นใครเนี่ย ผมยังไม่รู้จักคุณเลย แล้วคุณเข้ามาที่นี่ได้ไงเนี่ย
คุณจะไม่รู้จักฉันได้ยังไงอะ
ฉันว่าคุณกลับไปเถอะค่ะ อย่ามายุ่งกับสามีฉันอีก
ม่อนเนี่ยนะสามีคุณ ม่อนคือสามีฉันต่างหากล่ะ
คุณเสียสติไปแล้วหรือเปล่าคะม่อนเขาเป็นสามีฉันค่ะฉันว่าคุณกลับไปเถอะ โอ๊ย กลับไปสิคะ
ฉันไม่กลับ ฉันอยู่กับผัวฉัน
ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมช่วยเหลือผมอะ เดี๋ยวยังไงค่าจ้างผมโอนให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ จบงานแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ